105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะคุณอภิชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ และสวัสดี
ค่ะ
คุณทุกท่านผู้ฟังครับ
ก่อนจะไปประเด็นเรื่องการเพิ่มบทบาทของไทย มาดูเรื่องของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงก่อนเราก็จะได้ยินนะมีหลายชุดนะจีนเขาก็มีชุดหนึ่งของเขาแต่ว่าของเราที่วันนี้จะพูดคุยกันนั้นนะคะบทบาทของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเนี่ยมีใครเป็นสมาชิกและทำอะไรอย่างไรบ้างคะ
ในบทความของผมก็จะเน้นเฉพาะและเจาะจงเข้าไปของ MRC นะฮะคือย่อจาก Mekong River Commission ก็คือกรรมาธิการนะ
ค่ะ
แม่น้ำโขงนะครับ ทีนี้ บทบาทของเขาที่จริงเขาตั้งมา เกือบ30 ปีละปีที่ 9 ละปีหน้าก็ครบ30นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือมี4ประเทศก็คือมีประเทศกัมพูชา มีลาวมี ไทยแล้วก็มีเวียดนามนะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือว่าทำให้มันมีคือเขามีเซ็น พูดง่ายๆสนธิสัญญากันนะฮะว่าจะบริหารจัดการไอ้แหล่งน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยแต่ว่าช่วงล่างนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ยังมี2ประเทศที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกก็คือพม่ากับจีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เฉพาะช่วงล่างนะครับก็คือว่าจาก ประมาณ จากจีนลงมาเอาอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแม่น้ำสายนี้มีทั้งหมดประมาณเกือบ 5,000 กว่ากิโล นะครับแต่ว่าครึ่งหนึ่งจะอยู่ในประเทศจีนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ช่วงล่างเนี่ยประมาณอีกประมาณ 4,000 กว่ากิโลขอโทษ 2,000 กว่ากิโลครับ
ค่ะ ค่ะแต่คุณอภิชัยคือจีนมันคนเหมือนเรียกไปเลยเขาไม่ได้เรียกแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำโขงเหมือนที่ในไทยหรือว่าในลาวหรือในกัมพูชาเวียดนามเรียกเขาเรียกล้านช้างอ่ะเดี๋ยวเราพักเรื่องล้านช้างไว้กันนะคะแต่ว่ากรอบของ MRC หรือว่าคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเนี่ยคือแน่นอนเราก็จะได้ยินนะว่าคนที่อยู่ต้นน้ำเนี่ยบางทีกักน้ำไว้คนปลายน้ำไม่ได้แต่พอ30ปีเกือบจะครบ30ปีที่ผ่านมาของคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขงเนี่ยทำอะไรไปบ้างแล้วก็ช่วยลดเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็มีส่วนในการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขงอย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือว่าปกติทั่วๆไป แม่น้ำสายใดสายใดสายเดียงเนี่ยมันควรจะมีการบริหารจัดการระบบ
ค่ะ
อันเดียวถูกไหมครับ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งแล้วมันก็จะยุ่งยากละนะฮะเพราะว่ามันจะแตกต่างแล้วก็มันจะวุ่นวาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้นี้เป็นสายแม่น้ำสายนี้คือว่าเป็น
ค่ะ
international river ก็คือแม่น้ำสากลนะฮะมันไม่ใช่ไหลเฉพาะในประเทศใดประเทศเดียวมันทั้งหมดมี6ประเทศที่แชร์
ค่ะ ค่ะ
น้ำจากสายน้ำนี้โอเคจะเรียกเป็นล้านช้างของจีนหรือว่าจะแม่โขงก็ แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรอุทกศาสตร์มันแค่สายเป็นสายเดียวนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทางประเทศล่างที่ได้มีข้อตกลงเนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างน้อยมันต้องมาคุยกันมาหารือกันมีอะไรก็ต้องมาถกเถียงกันอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้จะเป็นจีนที่คิดว่ามัน
ค่ะ
ก็ไม่ใช่สมบูรณ์นักแต่ว่าอย่างน้อยดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวนี้จีนกับพม่าไม่ได้เข้ามา
ค่ะ
ไหนๆยังไงก็เกือบ30
อืม
ปีก็ยังไม่ได้เข้ามาเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าจีนเองอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ได้สร้างเขื่อนเยอะแยะเลยอย่างที่นะคุณวรวีได้เรียนแล้วนะฮะเท่าที่ผมนับดูเดี๋ยวนี้เป็นประมาณ11เขื่อนนะจากข้อมูลล่าสุดนะที่อยู่ในช่วงของล้านช้างนะฮะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ย ก็มีประเทศลาวที่สร้างแล้ว2เขื่อนแล้วก็ยังมีอีกประมาณ 4-5 เขื่อนที่กำลังวางแผนอยู่หรือว่ากำลังก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆก็คือว่าแต่ว่าช่วงล่างนี่ของลาวเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอยู่ภายใต้กรอบของ MRC เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหารือการแลกเปลี่ยนข้อคิดข้อมูลกันอะไรอย่างนี้แต่ของจีนนี่เขาสร้าง เฉยไปเลยนะฮะ <laughs> เขาคิดว่าอันนั้นเป็นแม่น้ำของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์สร้างโอเคมันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็มีผลกระทบที่จะอย่างที่ว่านะฮะเราต้องมาหารือกันซึ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ทาง MRC เลยเมื่อจีนไม่สามารถเข้ามาเขาเป็นผู้สังเกตการณ์นะใน MRC แต่เขาไม่ได้เป็น full member ไม่ใช่เป็นสมาชิกเต็มเพราะฉะนั้นไอ้เขาไม่ ข้อบังคับของ MRC ไม่สามารถที่จะ apply ให้เขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็คือมีทางหนึ่งคือทางที่รองก็คือว่า
ค่ะ
MRC เดี๋ยวนี้ก็ทำเขาเรียกว่า joint study กับทางจีนนะฮะว่าไอ้เรื่องน้ำเนี่ยเราก็ต้องมาแลกเปลี่ยนกันเราก็ต้องมีการเข้าใจกัน
ค่ะ
นะฮะ พูดง่ายมีสองระบบแต่ว่าเราก็ต้องมาพยายามทำความเข้าใจกันเพื่อจะบริหารให้ดีที่สุดเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอจะเข้าใจนะฮะสถานการณ์ของ
ค่ะ
geopolitics พอดีมา dictate ว่ามันต้องทำอย่างนี้ณบัดนี้นะครับ
ค่ะ ก็เข้าใจค่ะคุณอภิชัยทีนี้ทางคุณอภิชัยชี้ในประเด็นนะคะจากบทความก็คือเรื่องของกลับมาที่คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะคือเงินทุน คือสมาชิกต้องจ่ายสมคือที่ผ่านมาเหมือนกับเราจะมีหลักเกณฑ์ว่าจะต้องจ่ายสมทบเรื่องเงินเนี่ยที่มาของเงินในการบริหารจัดการผ่านกรอบของ MRC เนี่ยมาอย่างไรและอีกหน่อยนี่จะเก็บกันอย่างไรคะ
คือพอดี MRC เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่า ไหนๆมาตั้งแต่แรกมานะฮะ มันก็ใช้คำว่าต้องอาศัยเงินแหล่งทุนจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆมาจากประเทศ donor ทั้งหลายละนะในทั่วโลกนะฮะ
อ่า
ซึ่งมีประมาณ10 กว่าประเทศนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าตัวประเทศสมาชิกเองอ่ะ ยังจ่ายน้อยไปหน่อยนะในความเห็นของผมเพราะว่า มันยังไม่สามารถที่อย่างที่ตัวเลขที่ออกมาที่ผมเขียนไว้ในบทความคือถ้าเดี๋ยวนี้ที่เขาบอกว่าไอ้แผนยุทธศาสตร์ของ
อืม
MRC นะที่เขาจะบริหารเรื่องน้ำในช่วงล่างของแม่โขงเนี่ยใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันแค่จ่ายแค่ถึง 40% มาจากประเทศสมาชิกก็คือ10ประเทศนะฮะที่ผมเคยกล่าวแล้วแต่ว่าที่เหลือ
ค่ะ
60% ก็มาจากนอกนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ MRC เขาก็ได้ตั้งเป้าว่า เขาจะอีก6ปีข้างหน้านะฮะ ถึง2ปี 2030 เนี่ยเขาต้อง self sufficient ในเรื่องเงินทองเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นข้อ
อืม
สำคัญอันหนึ่งที่อยู่ใน วิสัยทัศน์ของเขาอะนะฮะเขาต้องเป็น financially secure นะแล้วก็
ค่ะ
sustainable เพราะฉะนั้นเขาก็มี สิ่งท้าทายว่าอีก6ปีข้างหน้าเขาจะเปลี่ยนไอ้ตัวอัตรา ratio จาก 40% ขึ้นไปถึง 100% ได้ไหมก็คือพูดง่ายๆจะ
ค่ะ
พูดง่ายๆตีความก็คือว่าทุกปี6ปีข้างหน้าเนี่ยต้องเพิ่มอีก 10% จากประเทศสมาชิกถึงจะเปลี่ยนจาก 40% ถึง 100% ถูกไหมครับ คร่าวๆนะเอาอย่างนั้นแล้วกันเพราะฉะนั้นมันต้องออกแรงเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็เท่ากับว่าแหมก็ไม่รู้สมาชิกจะยอมจ่ายเพิ่มอันนั้นประเด็นหนึ่งเรื่องของเงินที่จะนำมาใช้นะคะแต่ในขณะเดียวกันทางคุณอภิชัยนี่ก็ชี้ในเรื่องของบทบาทของจีนด้วยนะก็เพราะว่าเขาอยู่ต้นเขาดูแลแม่น้ำล้านช้างแล้วกลายเป็นว่าเขาไม่ร่วมไม่พอไม่ร่วมกับ
ครับ
MRC ไม่พอเหมือนกับจะเรียกว่าตั้งแข่งได้ไหมเขาก็ไปตั้งกรรมการของเขาเป็นประเทศของเขาอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะคะ
ครับ ครับก็เป็นอย่างนี้แหละฮะก็คือว่าจีนเขาก็อยากจะเล่นเกมของเขาอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
เราข้างล่างก็มีของบกของเรา
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปโทษกันอะไรเยอะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็น
ค่ะ
คนมองผลประโยชน์กันนะฮะแต่ว่าสำคัญก็คือว่า
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่เขากำลัง MRC ทดลองอยู่ที่บอกว่าทำ joint study อะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าบ่งชี้ว่าเขาต่างคนต่างฝ่ายที่จะมีความจริงใจมากน้อยขนาดไหนโอเค เพราะว่ามันต้องมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรทั้งหลายละเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถเดินหน้าได้ผมก็ไม่ว่าอะไรคือบางทีไปทางกอไม่ได้ก็ต้องเอาของขอถูกไหมครับ
ค่ะ
ดีกว่าไม่มีทางเลือกเพราะฉะนั้นก็ต้องอีก
ค่ะ
2-3 ปีข้างหน้าต้องดูละผลออกมาจากไอ้เรื่องระบบปัจจุบันอย่างเนี้ยถ้าว่ามี2ระบบอย่างเนี้ยสามารถที่จะมานะ
ค่ะ
อารมณ์อร่วยกันอะไรยังไงได้หรือเปล่า นะฮะแต่ว่าตามหลักการเนี่ยควรจะอยู่ในวงเดียวกัน
ค่ะ
<laughs> นะฮะอันนี้ก็ตามหลักการนะฮะ
อืมค่ะ ทาง MRC เองก็พยายามจะเรียกว่าหาแนวร่วมก็ได้นะไปเชิญผู้สังเกตการณ์นะที่อาจจะไม่แต่ว่าขอข้ามประเด็นไปแล้วกันเพราะว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวกำลังจะหมดเวลาเลยเวลาไม่ถึง10 นาทีประเด็นหลักที่คุณอภิชัยเขียนบทความนี้ครั้งนี้ดิฉันเข้าใจว่าก็เพราะว่า
ครับ
CEO ของ
อืม
เลขาธิการของอนุกรรมการนี้กำลังจะมาถึงไทยและตอนนี้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะแต่ว่า ตอนนี้กำลังจะมาถึงไทยแล้วไทยจะมีบทบาทอย่างไรและ CEO ที่นี้จะ มีกรอบในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ในความเห็นของผมนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจะส่ง คนผู้แทนของไทยไปเป็น CEO ของ MRC ในประวัติศาสตร์นะฮะขององค์กรเพราะว่า คือเขาเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเขาตามอักษรนะมันคล้ายๆเหมือนอาเซียนนะเขาเริ่มจากเวียดนามก่อนจากบีนะฮะก็มาแคนโบเดียแล้วเดี๋ยวคนปัจจุบันก็เป็นคนลาวต่อไปก็เป็นรอบไทยนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเป็นคนแรกยังไม่เคยมีคนไทยที่ไปเป็นลงตำแหน่งนี้นะฮะเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ในช่วงอย่างเนี้ยหัวเรียวหัวต่อเนาะเราก็รู้เรื่องน้ำแม้น้ำเองก็รู้สึกก็เริ่มมีปัญหาเห็นชัดๆใช่ไหมน้ำบางทีก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นกับการบริหารน้ำบางทีก็แล้งบ้างบางทีก็น้ำท่วมบ้างแล้วก็ไอ้เรื่องตะกอนก็บางทีหายไปแล้วก็ประมงหรือว่าการเพาะปลูกก็
ค่ะ
มีผลกระทบนะฮะอันนี้ยืนยันได้มีข้อมูลเลย
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัว geopolitics ก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ
ค่ะ
คุณอรวีในวงแม่โขงเนี่ยมันมีกว่า10กว่าวง
ค่ะ
คือสหรัฐก็มีอยู่จีนก็มีอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีอินเดียแล้วก็ยังมีเล็กๆน้อยๆของออสเตรเลียอะไรพวกนี้เยอะแยะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ซับซ้อนนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะนั้นแต่ว่า
อืม ค่ะเรื่องน้ำโขง ค่ะ ค่ะ
CEO ของไทยผมว่าหวังว่าให้เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดแต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่กว้างมองกว้างสามารถไม่ใช่เฉพาะเรื่องวิชาการอย่างเดียวแต่ว่าก็ต้องมอง geopolitics เป็นนะแล้วได้บริหารเป็นด้วยก็
ค่ะ
CEO มันเป็นนักบริหารนะเพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารให้ทั้งภายในภายนอกดูง่ายๆครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเปิดรับสมัครกันอยู่นะดิฉันเห็นข้อความแต่ว่าโดยคุณสมบัติโดยตำแหน่งของ CEO เนี่ยบางทีเราจะเห็นกรรมการบางชุดเนี่ยก็จะมีคนที่ไปโดยตำแหน่งแต่หนเนี่ยคือการเปิดรับสมัครเปิดวงกว้างเลยใช่ไหมครับคุณสมบัติในใจของคุณอภิชัยว่าคนที่จะมาเป็น CEO เป็นทำหน้าที่เป็นตัวแทนของไทยแล้วก็ไปอยู่ใน MRC เนี่ยเขาควรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรคะ
คืออย่างนี้นะฮะคือ ในความเห็นของผมเนี่ยแล้วก็อันนี้ผมก็คุยกับหลายๆคนนะทั้งในประเทศไทยก็ดีแล้วก็ในต่างประเทศแล้วก็เพื่อนบ้านก็ดี
ค่ะ
มีหลายคนก็สะท้อนว่าบางทีคือโอเคเนื่องจากเป็นหัวข้อเป็นเรื่องน้ำเนาะเป็นหลักนะ แน่นอน
ค่ะ
คนที่เป็น CEO ก็ต้องรู้เรื่องน้ำต้องถามไม่รู้ก็ต้องไปเรียนรู้นะเอาอย่างนั้นละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องคล่องพอที่จะสื่อสารต้องคุยให้มัน make sense กับทุกๆคนที่มาคุยเรื่องของ MRC นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมาจากสายแหล่งน้ำนะฮะเพราะว่ายกตัวอย่าง
ค่ะ อืม
คนลาวคนปัจจุบันเนี่ยเขาจบรัฐศาสตร์นะจบจากเมืองนอกรัฐศาสตร์ในต่างประเทศ
ค่ะ อ๋อ
นะแต่ว่าเขามาทำงานใน
ค่ะ
MRC มา10 ปี ตอนที่พอดีเป็นรอบของลาวลาวก็เลยเลือกเขาขึ้นมาเป็น CEO เข้าใจไหมคือเขามาฝึกงานพูดง่ายๆมา10
ค่ะ
ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้เรื่องแล้วภายในภายนอกจะไปต้องทำอย่างไร
อืม
ของเราก็มีคนไปไปมามาแต่ว่ามันไม่นิ่งหรือว่าไม่นานเหมือนกับอนุรักษ์
อืมไม่ได้10ปีค่ะ
คนปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาการทางด้านสายน้ำมาก่อนแต่ว่าต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกให้เป็นแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็ความร่วมมืออะไรต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งการสมัครที่จะเป็น CEO ของ MRC เนี่ยนะคะคือมีคนจะมีไม่รู้มีคนเริ่มสมัครแล้วหรือยังแต่ว่าขั้นตอนการเลือกยังไงคะรัฐบาลเป็นคนตัดสินใจกลั่นกรองอย่างไรคะว่าคนนี้แหละน่าจะเป็น CEO ของ MRC
คือ เท่าที่เราทราบนะกระบวนการก็คืออย่างนี้เขาเริ่มรับสมัครเปิดสมัครตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ อยู่ไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสทนช.ก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆผู้ focal point ของไทยในเรื่อง MRC นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจาก1 เมษายนเขาจะให้เปิด2เดือนถึง1 เมษายนก็จะปิดรับสมัครนะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะ
ค่ะ
คัดเลือก ก็มีสทนช.เป็นประธานนะแล้วก็มีกระทรวงต่างประเทศก็เป็นมีผู้แทนจะนั่งอยู่แล้วก็ยังมีกพ.ด้วย
ค่ะ
สาเหตุที่มีกพ.ก็อย่างที่เมื่อกี้นี้เรียนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ไทยจะส่งเจ้าหน้าที่ระดับนี้ไปออกไปดำรงตำแหน่ง ในนานาชาติใน MRC เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาเทียบ
ค่ะ
C อ่ะนึกออกไหมว่าจะด้วยว่าไอ้รู้ว่า
อ่า
CEO นี่มันต้องเทียบกับ C เท่าไหร่อะไรอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็มี3อย่างน้อยมี3หน่วยงานนี่แหละเป็นหลักๆที่จะมาคัดเลือกแล้วหลังจากนั้นก็ให้อีกเวลาสักประมาณอีก2
อ่าปีระดับไหน ค่ะ ค่ะ
เดือน ไม่คงไม่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีแอปพลิเคชันทั้งหมดเท่าไหร่นะอาจจะเป็น100 กว่าอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
ลงมาคัดลงมาเหลือ3คน นะฮะเพราะ MRC บอกว่าอยู่ต้องคัดมาไม่ใช่คนเดียวนะเอา3คนนะคนไทย
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งไปให้ทางคณะกรรมาธิการต่อที่
ค่ะ
MRC จะ คัดลงมาเหลือคนสุดท้ายนะครับอันนั้นก็จะเป็นประมาณช่วง
ค่ะ
หลังครึ่งปีนี้ไปละนะฮะอาจจะเป็นช่วง
ค่ะ
กันยาหรือว่าตุลาอะไรอย่างเงี้ยถึงจะทราบว่า
ค่ะ
ตกลงเขาคัดเลือกใคร ครับ
ค่ะ
นี่เป็นขั้นตอน
คุณอภิชัยมีทิ้งตอนท้ายๆไว้ว่าถ้าหากว่าได้ CEO ผู้หญิงจากเมืองไทยนี่จะเป็นครั้งแรกแสดงว่ามีใครมีแววไหมคะผู้หญิงที่แบบมองแล้วว่าน่าจะไปเป็น CEO ของ MRC ได้
ผมก็พยายามเชียร์นะ ทั่วไปละผมก็เข้าที่ในฐานะของผมนะแล้วก็บางท่านที่ผมได้คุยกันเขาก็สนับสนุนแนวทางนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะก็ต้องขึ้นกับคุณสมบัติอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ที่ชูผู้หญิงเพียงแต่ว่าในประวัติศาสตร์ขององค์กรนี้
ค่ะ
ยังไม่เคยมีผู้หญิงที่เป็นอยู่ใน number one CEO
อืม
นะครับไม่ว่าก่อนหน้านั้นเป็นฝรั่งก็ดีที่จริงอย่าย้อนยุคนะไอ้แม่โขงนี่มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่ 1995 มีแม่ของ Committee ที่ตั้งจาก UN มาตลอดมาตั้งแต่ 1957 เพราะฉะนั้นมันก็เป็น
อืมอืมค่ะ
60-70 ปีแล้วนะฮะก็ CEO ไม่เคยมีผู้หญิงครับก็เป็นทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
other things being equal ก็น่าจะคำนึงถึงในเรื่องนะ เสมอภาคทางเพศครับ
ค่ะ ค่ะเลขาธิการหรือว่า MRCS CEO เนี่ยนะคะก็จะต้องไปประจำอยู่ที่ลาวแล้วก็วาระการดำรงตำแหน่งคือปีนี้คงใช้เวลาคัดเลือกกันนะคะเกือบทั้งปีแล้วก็วาระการดำรงตำแหน่งก็คือ 2568 ถึง 2570 ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของไทยแล้วก็เป็นตัวแทนของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงด้วยวันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณอภิชัย
ถูกต้อง ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
FM105 Smile Thailand